Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our second fight tonight, Thailand taking on France. Ladies and gentlemen, introducing first your French warrior tonight, thirty years of age and representing Kai Sansu Academy. This is Jeffrey Lazaro.
Ladies and gentlemen, introducing a French warrior fighting out of the blue corner, thirty years of age, training at Kai Sansuk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Jeffrey Lazaro. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Chiang Mai province, eighteen years of age, training at Saw San Tong Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for เผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมน
กำลังใจวัยรุ่นไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your young Thai warrior, all the way from Chiang Mai Province, Thailand, เผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมน
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ความมันระดับโลกมาติดตามรับชมกันต่อทางช่องสปริง ยี่สิบหก และทางออนไลน์ของแม็กมวยไทยครับ และนี่คือคู่ที่สองของรายการครับ นักชกไทยปะทะกับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส ทางด้านมุมน้ำเงินครับ เจฟฟี่ ลาซาโลครับจากฝรั่งเศสในวัย สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ฝากผลงานไว้ใน สาม ฟอร์มหลังนั้นยังควานหาชัยชนะไม่เจอนะครับ จากค่ายแสนสุขยิมครับ โดยคุณเหมือนคิดแสนสุข วันนี้เปลี่ยนที่ซ้อมใหม่ครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแสนสุขยิมครับ เอาละครับ แต่ว่าคู่ต่อกรของเขาครับเป็นเด็กวัย สิบแปด ปีจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมนหรือว่านายอัธชัยบุญมา รถถังจากเวียงพิงครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่สามฟอร์มหลังนั้นยังแจ้งเกิดไม่ได้ ต้องมีหนึ่งคนนะครับที่จะแจ้งเกิดในวันนี้แต่จะเป็นใครล่ะครับทางด้านเผด็จศึกนั้นมาจากค่ายมวยสอแสงทองครับ นักชกจากเชียงใหม่ในมุมแดงกับนักชกจากฝรั่งเศสในมุมน้ำเงินครับ ได้ลอยกว่าเลยครับทางด้านเผด็จศึกแต่ว่าความหนานั้นเป็นรองเจ้า นักชกจากฝรั่งเศสครับเจฟฟี่ลาซาโล
ครับที่มุมน้ำเงินครับวันนี้เจฟฟี่ลาซาโล มีทางด้านคุณสมบัติแซ่อ้วงครับมาทำหน้าที่ถอดมงคลที่มุมครับหัวหน้าค่ายมวยสอสมบัติ ส่วนมุมแดงครับคุณไพรวันอีสานแท็กเตอร์ครับมาบัญชาเกมที่มุม
ที่มาถอดมงคลให้กับทางด้านเจ้าเผด็จศึกนะครับคุณไพวันวรรณสุทธาครับหรือว่าคุณไพวันอีสานแทรกเตอร์ กรรมการสนธยาไพรอนันต์เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เอาละครับ
มาชมกันเลยครับซ้ายกับขวาอีกคู่นึงครับเจฟฟี่ลาซาโลเก่งหมัดซ้ายแน่นนะครับเข้าไปหาขยับโยกครับหาจังหวะต่อยมาโอ้ยไปรับแข้งขวาก่อน
พยายามจะตะบันด้วยซ้ายครับทางด้านเจฟฟี่ ขยับเข้ามาวางด้วยแข้งขวาครับเผด็จศึก นี่ครับของหนักของแรงครับเจฟฟี่ลาซาโลครับ มาเป็นอีกหนึ่งคู่ครับซ้ายกับขวา กำปั้นซ้ายเหวี่ยงเข้ามาเผด็จศึกพยายามจะสาวคืนครับ
นี่แหละครับประเภทน้ำหอมมรณะครับเจฟฟี่ลาซาโลสายขวดมาจากมาที่นู่นเลยครับเอาแล้วครับทักทายไปก่อน
โอ้ต้นจัดจริงๆครับเอาละครับเผด็จศึกไปรีรอไม่ได้นะครับเจฟฟี่สวนด้วยแข้งครับ ทิ้งด้วยหมัดซ้าย พยายามจะรอจับจังหวะเล่นงานฐานล่างพุ่งเข้ามาเสียบด้วยขวาครับทางด้านเผด็จศึก
นี่แหละครับอยู่นอกเห็นจะไม่เป็นผลดีครับทางด้านเผด็จศึกหันมาสู้วงในทันที
เอาละครับ หวังเตะยัดครับ โอ้ไปอัดลำตัวเลยครับทางด้านเผด็จศึกเจฟฟี่ง้างเล่นงานฐานล่างดึงจังหวะเอาไว้ครับจังหวะคืนของทางด้านเผด็จศึกนั้นไม่ทันครับ
เอาละครับโยกเข้าไปหาทันทีครับเผด็จศึกจับในมาเด้งตีเข่าซ้ายครับเจฟฟี่พยายามเอานะครับหลวงลำตัวคืนทันทีเหมือนกัน
โอ้แกไปมั่นอกมั่นใจแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับทางด้านเผด็จศึก เปิดช่วงลำตัวให้เจ้าเจฟฟี่นั้นเลือกออกครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายบนหนาว นึกว่าจะทิ้งทิ้งลำตัวครับ สวนเลยครับอะไรครับวงในมาทันทีครับเผด็จศึกตีด้วยซ้าย เริ่มจะหัวร้อนมากขึ้นแล้วครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับไปรับมาสองสามชุดครับหาจังหวะเสียบในได้ขึ้นเหมือนกันเผด็จศึกเดินหน้าต่อครับ
นะครับ ขวาค้ำไว้ครับเจฟฟี่ยกมาทิ้งด้วยหมัดซ้าย เน้นเน้นเอาจะเจอเสียบสวนเข้ามาโอ้มีแกว่งเหมือนกันครับทางด้านเจฟฟี่
นี่แหละครับออกอาการกระเด็นกระดอนครับโดนเหลี่ยมเสียบเข้าไปจากทางด้านเผด็จศึก ต่างฝ่ายต่างโดนครับดูกันยาวๆมวยแบบนี้ครับเอาละครับเดินหน้าต่อเลยทางด้านเผด็จศึก
นะครับทำไว้แทง เผด็จศึกง้างเสียบด้วยขวาเจฟฟี่ตีคืนเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย แล้วมัดบนเอาไว้ ไม่ทันครับหน้าเผด็จศึกยังคืนไม่ได้
เอาละครับเผด็จศึกต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับถอยเข้าขวามาเจฟฟี่พยายามบวกหมัดครับ
เอาละครับขวายาว เตะงัดเลยครับอาศัยช่วงชกเลยครับทางด้านเผด็จศึก
นี่นะครับประเภทแข้งขวาท่อนสูงเข้าไปในศึกออกมาแต่ละทีนี่กระเด็นกระดอนเหมือนกันครับเจฟฟี่แข้งขวาเติมเกมมาอีก
นี่ครับทำไว้เตะยัดลำตัวเอาละครับไม่บังเหมือนกันครับทางด้านเจฟฟี่โดนเข้าไปสองดอกสามดอกนี่มีถอยกลูดเหมือนกัน
นี่แหละครับรับไปไม่บังแบบนี้นี่อนาคตไม่สดใสแน่นอน อย่าไปมั่นใจอย่าไปยิ้มแล้วแค่แบบนั้นครับ
เอาละครับเผด็จศึกวางแข้งพยายามจะเดินจี้บ้างเลยครับแม่ต้นยกให้พี่เขาครับปลายยกจะมาทวงคืนครับเอาละครับในช่วงท้ายเกมแยกออกมาอีกครั้งโดยกรรมการสนธยา ขยับเดินหน้าวางแข้งแม่พยายามจะทุบลำตัวอีกครั้งครับ เผด็จศึกขวานายขวางเอาไว้แต่หมดยกซะก่อนครับพักกันแป๊บเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาลุยกันต่อครับคู่ที่สองของรายการครับไทยกับฝรั่งเศสนี่คือเจฟฟี่ลาซาโลจากฝรั่งเศสครับ สังกัดค่ายมวยค่ายแสนสุขยิม กับนักชกไทยครับเผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมนครับ เปิดฉากมาเล่นงานด้วยของหนักก่อนเลยครับประเคนทั้งหมัดทั้งแข้งครับเจฟฟี่ซ้ายทั้งแถบครับ นี่ครับทิ้งซ้ายเข้ามาก็พยายามจะยัดแหวกการ์ด แต่ว่าในช่วงท้ายเกมนั้นเผด็จศึกจะมีจังหวะเสียบและวางแข้งครับ แทงขวาเมื่อสักครู่นี้ถึงกับหมุนเหมือนกันครับเจ้าเจฟฟี่เอาละครับยกที่สองตามต่อครับความมันระดับโลก บนเวทีครับ
มาชมกันเลยครับเปิดฉากมาเจฟฟี่เก่งมาซ้ายนั่นพยายามเดินเข้าหาแข้งซ้ายเปิดทางเข้าไปก่อน
พยายามจะตบลำตัวครับ ทิ้งงัดด้วยศอกซ้ายมาโอ้ยนี่ครับกระโดดฟันเลยครับ เตี้ยกว่าแต่ฟันถึงครับมาครับเลือกเลยครับทางด้านเจฟฟี่
เปิดฉากโจมตีได้ดีครับชนะเจฟฟี่ยกนี้เปิดฉากมามีหมัดคอยทักทายคอยกดไปเรื่อยครับ
นะครับ พยายามจะกระชับพื้นที่ครับทางด้านเผด็จศึกซ้ายยาวของเจฟฟี่ดักเอาไว้เผด็จศึกตี เลือกแล้วครับมาแล้วครับวงในตีด้วยซ้ายก่อนครับทางด้านเผด็จศึก
กดมาตีลูกนี้ทำได้ดีครับทางด้านเผด็จศึก วงในเข้าสู่เกมได้แล้วครับ
วางด้วยแข้งขวาอีกครั้งครับ ครับ เลือกเดินหน้าต่อครับวางแข้งครับทางด้านเผด็จศึก นะครับหมัดหนึ่งสองของเจฟฟี่โอ้โหดูครับฉาบฉวยครับ ไม่ยอมตกเป็นเป้านิ่งแต่โดนแข้งคืนเข้ามา
นี่นะครับออกฉากออกไปเลยเอารับศอกมา ก็ยังเหนียวเข้าไปศึกยังไม่แตกครับ
พอเห็นทางด้านเผด็จศึกผ่อนเกมนั้นเจฟฟี่แกออกนะครับ ผลัดกันครับ นะครับพอรอจับจังหวะเผด็จศึกออกนำมาก่อนครับวางด้วยแข้งขวา เจฟฟี่รออยู่นะครับ อะไรครับขวายาว
ขยับโยกเอาลองตัวมาเจฟฟี่เผด็จศึกเดินถึงตัวครับชวนทะเลาะตอนนี้เลยครับจากว่าหาเสียมาขวาขวาทีซ้ายทีครับเผด็จศึก
แต่ว่าทางด้านเจฟฟี่ก็มีจังหวะซอยเข่าซ้ายนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่ท้องใครจะแข็งกว่ากันครับ
นี่นะครับดูว่าใครเล็งกับท้องมามากกว่ากันหลวมวงในไปเลยครับลำตัวเป็นที่พึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่ทางด้านเจฟฟี่ต่อยแล้วเอาละครับ
ต่อยเข้ามาแต่ยังคงเก่งหน้าท้องอยู่ครับยังทนได้ครับเดินไม่สนใจเลยครับทางด้านเผด็จศึกเจฟฟี่ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย พยายามจะกระชากมาเผด็จศึกตีเบาๆเอาละครับ โอ้อย่าแผ่วอย่าผ่อนนะครับทางด้านเผด็จศึก
นี่แหละครับยิ่งโดนยิ่งเดินเข้าไปเผด็จศึกโดนเท่าไหร่ก็เฉยครับเดินเข้าไปใช้ความหนุ่มความแน่นเป็นประโยชน์ครับวงในมาเพชรเจฟฟี่ก็หาจังหวะเสียบได้เหมือนกัน
โอ้นี่แหละครับ แยกออกมาปักหลักรอครับเอาแข้งกับหมัดครับ เอาละครับทางด้านเผด็จศึก เดินหน้าวางแข้งขวาเจฟฟี่ดึงจังหวะเอาไว้แล้วคว้าในครับเผด็จศึกพยายามจะยกแต่ว่าไม่ตีครับ
จับในได้แต่ยังตีไม่ได้ครับเผด็จศึก เดินต่อครับ โอ้ยลูกนี้เตะหมุนเลยครับลูกนี้เผด็จศึกเอาแข้งขวามา
นี่แหละครับท้องใครแข็งแรงใครดีครับ ขยับเข้ามาวางแข้ง เจฟฟี่วันนี้มาด้วยความมุ่งมั่นเลยครับโยกเอาไว้ เผด็จศึกขยับวางแข้งเอาดึงจังหวะเอาไว้ครับเจฟฟี่ ทิ้งหมัดซ้ายอีกแล้วครับโอ้ซ้ายนั้นเข้าเป้าเกือบทุกดอกครับทางเจฟฟี่ลาซาโลเผด็จศึกต้องรีบคว้าในครับและหมดยกที่สองพักกันเดี๋ยวเดียว โอ้โหท่านผู้ชมครับสะเทือนจริงๆครับ คู่ที่สองของรายการครับมันเลยครับ เกมการชกระหว่างเจฟฟี่ลาซาโลจากฝรั่งเศสครับ เมื่อสักครู่นี้กับเผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมนนักชกตัวแทนจากประเทศไทยครับ ดูภาพช้าครับ น่ากระโดดฟันมาก่อนครับศอกซ้ายของทางด้านเจฟฟี่แล้วเตะซ้ายยัดลำตัวหลังจากนั้นเนี่ยพอโดนปุ๊บทางด้านเจ้าเผด็จศึกนี่เหมือนหัวร้อนเลยครับต้องรีบครับผู้แต่แกเก่งท้องรอเลยครับพี่น้อยครับดูครับเจฟฟี่แกทุบลำตัวนี่หลายต่อหลายทียังทนได้ครับ โอ้ ดูแกอัดมาครับแต่ว่ามีจังหวะสวนเหมือนกันครับทางด้านเผด็จศึก เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องมีหนึ่งคนที่จะแจ้งเกิดแต่จะเป็นใครครับเจฟฟี่ลาซาโลมุมน้ำเงินหรือเผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมนจากอมก๋อยเชียงใหม่กันแน่สามนาทีตัดสินครับ
มาชมกันนะครับเปิดฉากมาแข้งขวาทำงานก่อนครับทางด้านเผด็จศึกหวดเข้าไปเต็มๆครับ
ครับเจฟฟี่พยายามจะเดินหน้าครับ มาอีกแล้วครับหมัดซ้ายล้วงลำตัวของทางด้านเจฟฟี่โอ้ท้าดวลชวนแรกเลยครับ
มาครับล้วงลำตัวต่อยเท่าไหร่ก็เฉยครับเผด็จศึกออกมาฮึดเตะขวาเตะขวาก่อนที่จะจับในจับในมาพาเขาเชือกเด้งตีเข่าซ้าย
เอาละครับพยายามจะรัดเอวนะครับทางด้านเผด็จศึก กรรมการเตือนเลยครับว่าเป็นการหักเอวครับ
นี่แหละเป็นลูกดัดหลังครับถือว่าฟาอาแล้วครับล้วงมาเผด็จศึกเสียบจับในมาหาจังหวะเดินเข้าไปอาครับ เจฟฟี่ตัวนี้ต้องวนออกมาก่อนครับรับตรงๆไม่ได้
มาไม่ยอมอยู่ตกเป็นเป้านิ่งเลยครับทางด้านเจฟฟี่เอาละครับ จนได้เลยครับกรรมการสนธยาพลายนั้นต้องเรียกเจฟฟี่มาเตือนแล้วครับโอ้ตั้งรับจับทางเยอะไปนิดครับ
นี่แหละครับหาจังหวะโต้นานเกินไปครับท่านเจฟฟี่โดนกรรมการเรียกมาอบรมเล็กน้อยจับในมาเผด็จศึกหาจังหวะเด้งครับเจฟฟี่ก็สู้เข่า
เอาละครับ เดี๋ยวดูว่าการโดนเตือนนั้นจะส่งผลหรือไม่โอ้โหเตะกระเด็นครับ มาจังหวะ จะออกซ้ายครับ นะครับเผด็จศึกยังเดินหน้าต่อ เจฟฟี่หมุนออกมาเผด็จศึกวางแข้งขวา
แข้งขวาคอยเติมไปเรื่อยครับเผด็จศึกเจ็บโอ้ลูกนี้กระเด็นกระดอนครับเสียบในเสียบซ้ายมาเสียบขวามา กีบตีแล้วเด้งได้ดีครับทางด้านเผด็จศึก
มวยพลกาศครับนี่แหละครับเผด็จศึกแกก็ใช้จังหวะการชิงออกแข้งครับเตะขวายัดลำตัว เจฟฟี่พยายามจะเปิดดูครับพยายามจะบวกแล้วนะครับ แต่ว่าเผด็จศึกแกแทงแล้วคาครับทำให้คืนไม่ได้ครับชุดนี้
เสียบในได้ดีครับเจฟฟี่ว่ายังไงอ้าวบวกมันครับ มีหมัดมีศอกโต้ขึ้นมากันเจฟฟี่ เห็นตีตีได้ไหมยังตีไม่ได้ครับ
เอาครับ แยกออกมาอีกครั้งครับ เผด็จศึกยังเป็นฝ่ายเดินหน้าทิ้งด้วยหมัดซ้ายดักไว้ครับเจฟฟี่ เสียบด้วยซ้ายตามเผด็จศึก วิ่งกระแทกขวาครับ ครับจิ้มลำตัวเข้ามาอีกครั้งครับชนะเจฟฟี่ยังไม่ท้อครับ
กระทุ้งมาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเสียวไส้แทนครับเสียบไม่ดีเผด็จศึกจับในได้โอ้โหเรียกว่าแทงกระจายครับวงในของเผด็จศึก
นะครับโอ้ตั้งรับจับทางแบบนี้ไม่ดีเลยครับหายใจไม่ทันครับชนะเจฟฟี่ โอ้เอาละครับกรรมการเตือนอีกครั้งครับ เผด็จศึกโดนดักถีบเอาไว้เจฟฟี่นี่ครับเริ่มจับทางได้ครับทางด้านเผด็จศึกตีด้วยขวาตีด้วยขวามาเป็นชุดเลยครับ
นี่แหละครับเล่นเกมต่อเนื่องครับเผด็จศึกในขณะที่ทางด้านเจฟฟี่ดูว่าเกมการชกเหนื่อยลงไปนิดนึง เผด็จศึกเสียบในได้หมุนมาเสียบขวาโอ้จังหวะจากก่อนจากครับ
นะครับ เหลือบมองเวลาครับเจฟฟี่เผด็จศึกไม่สนลุยต่อครับมีหน้าที่เดินครับไม่เดินธรรมดาแกวิ่งเข้าใส่ครับ
นี่ครับวิ่งควบหาทันทีครับเอาละครับบวกมาทันทีเจฟฟี่เผด็จศึกไม่สนใจครับคอยปิดเกมออนให้ทางด้านเจฟฟี่ออกอาวุธได้ถนัด
เอาละครับท่านผู้ชมครับและครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในคู่ที่สองของรายการแม็กมวยไทยในวันนี้ครับรุ่นพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมเจฟฟี่ลาซาโรครับจากฝรั่งเศสครับนักชกในมุมน้ำเงินรุ่นพี่ในวัยสามสิบปีกับเผด็จศึกปุ๋ยโฟร์แมนครับ โอ้วันนี้ทำหน้าที่มาได้ดีตลอดครับแต่ว่ายกสุดท้ายครับ นี่แหละครับเรื่องความสดครับ เผด็จศึกแกไม่แผ่วครับ ยิ่งเดินและยิ่งทำได้ครับโดยเฉพาะนี่ครับจังหวะวางแข้งครับชิงจังหวะปังเข้าไปครับ เตะขวาแลกกับหมัดครับเอาครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรจะแจ้งเกิดได้ไหมไปลุ้นกันครับ
Before we go to the scorecard, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for red corner. Blue corner no bonus. Max Muay Thai Facebook Page.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards. For the winner, Red Corner, เผด็จศึก ปุ๋ยโฟร์แมน
Fight Super Bonus.